Sex positivity คือหมายถึงว่าเราอยากเป็นผู้ริเริ่มในการสร้างทัศนคติเชิงบวกในเรื่องเซ็กส์ก็อย่างที่บอกว่าประเทศไทยเราถูกกดทับทางวัฒนธรรมมานานแล้วที่เราไม่สามารถพูดเรื่องเซ็กส์ได้เราเราปรึกษาใครก็ไม่ได้เราถามใครก็ไม่ได้นั่นเริ่มมันเลยเกิดเป็นทัศนคติเชิงลบว่าเอ้ยเซ็กส์ไม่ดีหรือใครมีเซ็กส์ก็ไม่ดีใครแอบไปมีนู่นนั่นนี่ไม่ดี แต่ถ้าเกิดว่าคนเรามีทัศนคติเชิงบวกในเรื่องเซ็กส์ที่เราจะพูดกันได้คุยกันได้ปรึกษากันได้ สุดท้ายเซ็กส์ที่ดี จะ lead ไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดีเหมือนกันว่าความสัมพันธ์ที่ดีก็จะ lead สู่เซ็กส์ที่ดี มันกลายว่ามันคือ story ใหม่ที่เราเล่าขึ้นมา product เรามันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของความสัมพันธ์ถามว่าเอ้ยชายหญิงชายชายหรือจะหญิงหญิงหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกคนมีความสัมพันธ์กันเซ็กส์อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของความสัมพันธ์นั้นด้วย OneTouch ไม่ได้ต้องการเป็นทั้งหมดของความสัมพันธ์ขอแค่เป็นส่วนหนึ่งในความสัมพันธ์นั้นก็พอแล้ว